ต้องวัดใจรูเบนอาโมริมเลยแหละนะครับ เพราะว่าคือผมจะบอกไว้ก่อนนะ ว่าตอนนี้นะครับ แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยนะครับผมแยกประเด็นไปละ แต่ line up ที่จะลงวันนี้ คือ เมื่อกี้กองหลังก็จะเป็นโยโรเดริกลีเดอร์เลิฟใช่ไหม สี่กองกลางก็ยังคง confirm นะ ฝั่งซ้ายเป็นดาโลฝั่งขวาเป็นมัสราอุยนะครับ แล้วก็คาเซเมโรกับบูโน่คุมกลางสามประสานแนวรุกนะครับ ก็จะเป็นเซิร์กซี่กรานาโชแล้วก็ลาโมสฮอยลุน คือต้องใช้ชุดนี้แหละ แต่อย่างไรก็ตามนะครับรูเบนอาโมริมจะกล้าเปลี่ยนไหม เพราะว่าแพทริกโดกูติดโทษแบนใช่ไหม ก็ต้องเอามัสราอุยไปเล่นแล้วดาโลไปเล่นฝั่งซ้ายแทน นั่นก็หมายความว่าเซนเตอร์แบ็กเนี่ยสำคัญเลย เลิฟหายมาก็จริง แต่เลิฟนะครับไม่ได้เล่นนานเท่าแม็กควาย เนี่ยก็หมายความว่าเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยพลาดไม่ได้ ต้องวัดใจกันนะครับว่าจะเอาแม็กควายลงหรือเปล่า ตอนนี้คนที่ลงไม่ได้นะครับ ก็จะมีแพทริกดอกู นะครับติดโทษแบน อามัดเดโรนะครับกลับมา